นี่เจอเลี่ยนแล้วเลี่ยนเลี่ยนวิ่งทำไมเลี่ยน เลี่ยนหยุดแล้วก็คานมาคานมา ไปมาคานตามมาคานตามมาเร็วเร็ว เร็วคานตามไป คานตามไปสวัสดีตอนเย็นๆครับทุกคน <laughs> มาครับ นมกับอาหารอีกเช่นเคยดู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 เด็กๆมันตามผมเต็มเลยเด็กๆมาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยดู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  กินเลยไหมกินเลยไหมกินเลยไหมอุ้ยดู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  ไม่ได้นะคนใหญ่ๆมา โอ้ ไปไปไปจ้าโอ้โห ทุกคนดู โอ้ โห โย่ โอ้ยยังขาดยังขาดยังขาดเอเลี่ยนเนาะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปลักพาตัวเอเลี่ยนมาก่อนครับไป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  เอเลี่ยนอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอเลี่ยนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเลี่ยนเลี่ยนอยู่ไหนวะเลี่ยน ไหนเอเลี่ยนวะ เอเลี่ยน เอเลี่ยนอยู่ไหนวะ เลี่ยนอ่ะเฮ้ย ทุกคนเอเลี่ยนไปไหนวะ โอ้โหไม่เจอเอเลี่ยนนะ
อาหารไม่เล็กไม่ให้มันนะ
นี่ นั่นน่ะอาหารเม็ดเล็กอะไรพี่ โอ้โห อ้วนเลยนะอ้วนอ้วน โอ้ดูดูไม่ได้นะเอาให้แม่มันมาตัวเดียวพอ มามึง ให้ลูกกินนมหน่อยกินเลย ให้กินมาด้า เฮ้ยเอเลี่ยนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอไปตามเอเลี่ยนอยู่ฝั่งไหนพี่เอกเห็นไหมพี่
นู่นไงถนนน่ะ
อยู่ถนนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวข้าจะไปตามเอเลี่ยนก่อน ไปลักพาตัวเอเลี่ยนมาก่อน เอเลี่ยน เลี่ยน เลี่ยนอยู่ไหนวะเลี่ยน เอเลี่ยน เฮ้ย เอเลี่ยน เอเลี่ยน เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มี เฮ้ย พี่กี้เห็นเอเลี่ยนไหมพี่ เฮ้ยเอเลี่ยนไปไหนวะ เฮ้ยเอเลี่ยนน่าจะอดแล้ววันนี้ ข้างบนเหรอพี่ เฮ้ย เอ้านี่เจอเลี่ยนแล้วเลี่ยนเลี่ยนวิ่งทำไม เลี่ยน เลี่ยนหยุดนะหยุดหยุด หยุดเดี๋ยวนี้หยุดแล้วก็คานมาคานมาคานมาเร็วคานมา หยุดแล้วก็คานมาคานมา ไป เร็วเลี่ยนแล้วเร็วออกไปเร็วเลี่ยนคานมา เลี่ยน เดี๋ยวมันจะหมดก่อนเฮ้ยเลี่ยนวิ่งแล้ว เลี่ยนหยุดหยุด หยุดคานมาคานมาคานมา ดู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 เฮ้ยเอเลี่ยนไป ลักพาตัวเอเลี่ยนสำเร็จแล้วครับทุกคนไป เฮ้ย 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 เอา เลี่ยน กินอาหารก่อน นี่ มืดไปก่อนมืด มา เลี่ยนกิน เลี่ยนกินเลย เลี่ยนไม่กินเหรอนี่
เอ้ย
เลี่ยน กินเลยไม่ต้องกลัวกินเลย กินตาเพื่อนไม่ว่าหรอกกินเลย เลี่ยน อ๋อนี่นี่นี่ นี่ กินเป็นเปล่าไม่เคยกินกับเพื่อนเขาเลยเห็น
ดูแม่นะ
เอาเอา เลี่ยนเอาเร็ว เลี่ยนไม่กินเหรอ เลี่ยนไม่กินทุกคน เดี๋ยวจะพาถ่ายพยาธิครับพรุ่งนี้ ไม่กินเหรอขนเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะทุกคนนะเอเลี่ยนเริ่มผิวพรรณดีขึ้นเยอะแล้วนะครับผม โอเคครับผมดูครับผมแต่ละตัวคือแบบกินอิ่มแบบเดินไม่รอดแล้วอะดูดู ดูคานมาเร็ว มองมาคานตามมาคานตามมาเร็วเร็ว เร็วคานตามไป คานตามไปคานเออคานตามไปคาน คานเออคานตามไปเออไปได้ มา คานบอยคานตามคานมานี่มาคานตามมาเร็ว นี่นี่นี่ ไอเสือไอเสือมันก็เก่งเหมือนกันทุกคนมันสามารถคานต่ำได้แล้วก็มันอิ่มเลยทุกคน กินเลยกินเลยกินให้อิ่มเลย โอเค เอาครับทุกคนวันนี้ก็แค่นี้ครับผมลาไปกับภาพแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมนะ โอ้โหกว่าจะหาตัวเอเลี่ยนเจอ โอ้ยเหนื่อย ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ ว้ายเหนื่อยจังเลย